สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง abouttiz ค่ะ tina เองนะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องท่า backbend ค่ะ หรือท่าให้เรียกง่ายๆก็คือท่าพวกแอนหลังหรือท่าที่ต้องเอนไปข้างหลังนะคะ อย่างเช่น พวกท่าสะพานโค้งเป็นต้น แต่ทีเนี้ยท่า backbend อ่ะมันก็ถือว่าเป็นท่าที่ยากสำหรับบางคนเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการฝึกพอสมควร แล้วก็ยังต้องมีวินัยในการฝึก และที่สำคัญก็คือเรื่องของความกลัวค่ะ เพราะบางคนเนี่ยเวลาฝึกแล้วต้องเอนไปข้างหลังก็จะรู้สึกไม่มั่นคง แล้วก็เสียการทรงตัวได้ง่ายนะคะ วันนี้ tina ก็เลยจะมาแนะนำการฝึก backbend โดยใช้กำแพงกันค่ะ ซึ่งพอเรามีกำแพงเนี่ยเราก็จะขจัดความกลัวไปได้เยอะเลย เป็นตัวช่วยฝึกที่ทำให้เราต่อยอดไปทำท่าในฝันได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ง่ายขึ้นด้วย แน่นอนว่าผู้ฝึกใหม่ก็สามารถฝึกได้เช่นกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาขจัดความกลัวแล้วก็ฝึกไปด้วยกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกนะคะ tina ขอหมายเหตุไว้ตรงนี้เลยนะว่าให้ไป warm up ก่อน ให้ไปอบอุ่นร่างกาย ยืดหยุ่นยืดเหยียดอะไรกันให้พร้อมก่อน ก่อนที่จะมาทำท่าเหล่านี้นะ เพราะว่ามันก็มีความยากนิดนึงนะคะ อย่าอยู่ดีว่าแบบ ฉันจะทำเลยหันหน้าเข้ากำแพงอย่างนี้เลย ไม่เอานะ โอเค เรามาเริ่มท่าแรกกันดีกว่าค่ะ ก็คือการหันหน้าเข้ากับกำแพง ผู้ฝึกใหม่นะคะ tina แนะนำให้เตรียมหมอนไว้ด้วยค่ะ วิ่ง นี่คือหมอนของ tina นะคะ ให้วางไว้ติดกำแพงเลย วางให้มันฟูๆนูนๆเข้าไว้ เพราะว่ามันจะต้อง support สะโพกของเรานะ เวลาวัดนะคะว่าต้องห่างจากกำแพงเท่าไหร่เนี่ย ให้เราเอามือวางพื้นดูค่ะ แล้วก็ยืดหลังออกมาให้ตรง ถ้ามันมันแน่นมาก มันถึงขนาดวางไม่ได้ก็ถอยออกมาก่อนก็ได้ค่ะ เราจะค้างท่าไว้นับหนึ่งถึงสิบนะคะในใจ เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วนะคะ ก็เหยียดแขนขึ้นทีละข้างค่ะ ผู้ฝึกใหม่นะคะ ให้วางหน้าผากลงไปที่กำแพงได้เลย แต่ถ้ามีความยืดหยุ่นแล้วให้วางคางลงไปนะคะ เวลาจะออกจากท่านะ ให้เลื่อนมือลงมาที่กำแพงแล้วก็ ยันตัวเองออกมาแบบนี้นะ คราวนี้ลองแบบไม่มีหมอนบ้าง โอเค แล้วค่อยๆวางแขนลงไปที่ผนังค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราลองนั่งหันหลังเข้ากำแพงบ้าง ให้ยืนบนหัวเข่านะคะ ให้ปลายเท้าห่างจากกำแพงประมาณ หนึ่งคืบเนอะ พร้อมนะ นี่เราหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกค่ะ ค่อยๆดันสะโพกไปข้างหน้า ยกอกขึ้น เหยียดแขน แล้วค่อยๆ ไต่ไปด้านหลัง ให้รู้สึกว่าจับกำแพงได้แล้วนะ ทิ่มปลายนิ้วมือลงที่พื้น เงยหน้า เอามือดันกำแพงไว้ค่ะ ยืดอกแอนหลัง ผลักสะโพกออกไปเยอะๆ แล้วค้างไว้นะคะ นับหนึ่งถึงห้าในใจ เราลืมบอกไปว่าเวลาทำท่าหลังแต่ละท่านะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ให้พักด้วยท่าชายโพสนะคะ โอเคค่ะ ท่าสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เราจะยืนหันหลังเข้ากำแพงดูนะคะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าเราต้องยืนห่างจากกำแพงเท่าไหร่ ลองหันหน้าเข้ากำแพงดูก่อน และลองวางฝ่ามือลงไปที่กำแพงวัดแบบนี้เลยค่ะ ตรงๆเลย แล้วก็นั่นแหละ จุดนี้แหละ หันกลับมา ก็คือท่านี้เหมาะสำหรับคนที่อยากทำ drop back ได้ drop back ก็คือการยืนแล้วก็เอนตัวไปข้างหลัง เอามือแตะพื้นกลายเป็นสะพานโค้ง นี่แหละค่ะ ก็ฝึกกันจากกำแพงนี่แหละค่ะ โดยท่าที่เป็นงานหลังทุกท่านะคะ เราจะหายใจด้วยหน้าอกนะ มันอาจจะยากนิดนึง เพราะปกติคนเราจะหายใจแล้วท้องมันจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เรายืดอก เราใช้อก ฉะนั้นหายใจโดยใช้หน้าอก ลองดูค่ะ เพราะเวลาบางคนทำแล้วจะรู้สึกเหมือนขาดอากาศหายใจนิดหน่อย ไม่ไหวอย่าฝืน พูดตรงๆว่าไม่ไหวอย่าฝืน ค่อยๆทำค่อยๆไปนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยทุกคนก็จะ drop back ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฝึกกับกำแพงดูนะคะ แยกขากว้างเท่าสะโพกนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ แอนหลังผลักสะโพก ยกอกขึ้น เหยียดแขนไปด้านหลัง ฮึบ ไต่มือลงไปค่ะ เหมือนเดิม นับหนึ่งถึงห้านะคะ เดี๋ยว tina จะลองสาธิตการทำ drop back โดยใช้กำแพงให้ดูนะคะ
หายใจเข้าค่ะ ผลักสะโพกแอ่นหลังยกอกขึ้น วางฝ่ามือไว้ที่กำแพงค่ะ และค่อยๆไต่ลงไปช้าๆ จุดนี้ค่ะ ออกแรงที่ต้นขา ผลักสะโพกออกไปเยอะๆค่ะ ยกอกขึ้น ไต่ลงไปเรื่อยๆเลย โอเค tina ถึงพื้นแล้ว
ทีนี้ลองออกแรงที่ต้นขา ผลักหน้าอกให้ชิดกับกำแพงให้ได้มากที่สุดค่ะ
<laughs> ลองดูนะคะ ทีนี้พอจะกลับนะ ค่อยๆค่ะ เอามือไต่ขึ้นมา ช้าๆ หายใจเข้าด้วยนะ แล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ และเพราะว่าเราเพิ่งใช้งานหลังมันหนักมากๆเลย เราก็เลยจะพับลำตัวลง เป็นท่าแก้ค่ะ อุตนาสนะ เคยมีคำกล่าวที่ว่างานหลัง ก็เหมือนยาขม ฝึกไปฝึกมาก็จะหน้ามืดนิดนึงนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่กับ backbend อยู่กับงานหลังได้อย่างมีความสุขนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Namaste ค่ะ Bye.